ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับอเล็กซานเดร กาม่าออกมาปัดข่าวเรื่องที่จะเตรียมอำลาลำพูน วอริเออร์ทางด้านกวินเจ้าตองครับทำสถิติสูงที่สุดในลีกนับตั้งแต่หายจากการบาดเจ็บกลับมาทางฝั่งของทางด้านเจ้ามอสพิทักษ์พิมแป้ครับโดนทางด้านชลบุรีลงโทษดาบอย่างหนักและปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าโบ๊ทธีรภัทร์ นันทโกวัฒน์ครับกองกลางดาวรุ่งของทางด้านเมืองทองออกมาเปิดเผยหลังลงสนามเป็นนัดแรกให้กับเมืองทองนะครับมาอัปเดตข่าวสารไปพร้อมกับเบสลี่แฟมิลี่กับประจำวันที่ 3 เดือนเมษายนกันเลยครับและโดยซึ่งก่อนอื่นเลยครับก่อนการอัปเดตข่าวสารนั้นครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนครับอย่างทางด้านเครื่องเล็มขนน้องชายไข่ทิมเมอร์ที่สามารถเล็มขนได้ทุกส่วนครับกันน้ำ 100% ล้างทำความสะอาดได้ครับปลอดภัยครับแถมยังไม่บาดผิวครับแถมยังมีรับประกัน 1 ปีครับและที่สำคัญไปกว่านั้นครับกับประจำวันที่ 3 เดือนเมษายนครับก็จะเหลือเพียงแค่ 1,295 บาทเท่านั้นครับใครที่สนใจครับผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปกันแล้วเลยครับประเด็นข่าวสารแรกวันนี้ครับไปเริ่มต้นอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านลำพูน วอริเออร์กันหน่อยครับอย่างทางด้านกุนซือของทางด้านอเล็กซานเดร กาม่าครับออกมาปัดข่าวเรื่องที่จะลาลำพูน วอริเออร์ครับหลังจบซีซั่นนี้ครับและยืนยันครับว่าจะมีสัญญาเหลืออยู่กับทีมและกำลังที่จะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กันอยู่นะครับหรือซึ่งสำหรับความเคลื่อนไหวครับหลังจากที่ทางฝั่งของทางด้านอเล็กซานเดร กาม่านั้นครับกุนซือของทางด้านลำพูน วอริเออร์ตกเป็นข่าวเลยครับว่าเตรียมอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ครับล่าสุดครับได้มีรายงานเปิดเผยออกมาเลยครับว่าเอ็ดโค้ชของทัพราชันโคขาวยังคงมีสัญญาเหลืออยู่กับทีมครับพร้อมกับยืนยันเลยครับว่าข่าวเตรียมอำลาทีมนั้นครับไม่ได้มีมูลความจริงและกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่อีกด้วยเลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับทางฝั่งของทางด้านอเล็กซานเดร กาม่านั้นครับปัจจุบันครับกำลังพาทางด้านลำพูน วอริเออร์ทำผลงานได้ดีครับโดยการทำคะแนนขึ้นมารั้งอันดับที่ 7 ของตารางหลังผ่านไป22 นัดในศึกไทยลีก 2023 จากการมี 29 คะแนนครับและก็ยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ทั้ง 2 รายการฟุตบอลถ้วยของทางด้านศึกช้างเอเบครับและลีโบลีกครับที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกไทยลีกครับ matchday ที่ 23 ของลำพูน วอริเออร์นั้นครับก็จะบุกไปเยือนนครปฐมครับในวันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายนณสนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมเลยครับประเด็นข่าวสารที่ 2 ครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าตองกวินครับออกมาทำสถิติหลังกลับมาช่วยเมืองทองครับที่หลังบ้านมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นพร้อมกับมีสถิติครับการเซฟสูงที่สุดในศึกไทยลีกหลัง comeback กลับมาเลยครับอย่างไรก็ตามครับโดยผลงานปัจจุบันของทางด้านเมืองทองนั้นครับกลับมาดียิ่งขึ้นอีกครั้งหลังขึ้นมารั้งอันดับที่ 6 ของตารางในศึกไทยลีกหลังจบไป22 นัดโดยการมี 31 คะแนนซึ่งหนึ่งในจุดสำคัญครับที่ทำให้ทีมผลงานดีขึ้นก็คือการกลับมาของทางด้านเจ้าตองกวินในด่านคนสำคัญครับที่จะหายจากการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมนะครับ และอย่างไรก็ตามครับซึ่งนับตั้งแต่การกลับมาของเจ้าตองนั้นครับที่หายเจ็บ comeback กลับมาเฝ้าเสาให้กับเมืองทองครับเจ้าตัวได้ทำสถิติเป็นผู้รักษาประตูครับที่มีค่าเฉลี่ยการเซฟสูงที่สุดถึง 85.19% และเป็นจำนวนตัวเลขครับที่สูงที่สุดในศึกไทยลีกเลยทีเดียวเลยครับและซึ่งโดยนอกจากนี้ครับทางฝั่งของทางด้านเมืองทองนั้นครับที่มีทางด้านเจ้าตองกวินครับยังไม่แพ้ใครตลอด 5 นัดอีกด้วยครับโดยทีมนั้นครับเก็บไปได้ 13 คะแนนนับว่ามากที่สุดในช่วงเวลาเดียวกันครับเท่ากับบุรีรัมย์และเสียเพียงแค่ 4 ประตูครับถือว่าน้อยที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในลีกอีกด้วยเลยครับโดยเราย้ำกันอีกครั้งเลยครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทางด้านเมืองทองนั้นครับแมตช์เดย์ที่ 23 ครับเตรียมที่จะเปิดรังพบกับอุทัยครับในวันพุธที่ 3 เมษายนหรือวันนี้ครับในเวลา 1 ทุ่มตรงครับณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับประเด็นข่าวสารที่ 3 ครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านชลบุรี FC กันหน่อยครับอย่างทางด้านเจ้ามอสพิทักษ์ พิมแป้ครับในรูปของทางด้านชลบุรี FC ได้รับบทลงโทษจากสโมสรเป็นที่เรียบร้อยครับจากเหตุการณ์สุดเดือดในเกมที่บุกไปแพ้ต่อแบงคอก 6-0 เมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาครับในศึกบอลลีกไทยประจำนัดที่ 22 ด้วยกันเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านเจ้ามอสพิทักษ์นั้นครับในวัย 24 ปีครับเป็นแข้งลูกหม้อของทัพฉลามชลในถูกผู้ตัดสินครับควักใบแดงไล่ออกจากสนามจากจังหวะเล่นนอกเกมครับต่อยเข้าบริเวณท้ายทอยของทางด้านเจ้าบาสพิรพัฒน์โนชยาเบรกซ้ายของทีมชาติถิ่นครับจนถูกกระแสโจมตีจากแฟนบอลครับหลังจบเกมที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวครับจนเจ้าตัวนั้นครับก็ต้องออกมาขอโทษเลยครับเมื่อวานที่ผ่านมาอีกด้วยเลยครับแต่ซึ่งล่าสุดเลยครับมีการเปิดเผยบทลงโทษจากทางด้านสโมสรชลบุรี FC นั้นครับต้นสังกัดของทางด้านพิทักษ์ พิมแป้ตามรายละเอียดดังนี้เลยครับก็คือ1ครับตัดเงินเดือนเป็นเวลา3เดือน2ครับจ่ายค่าปรับกรณีถูกใบแดงไล่ออกจากสนามครับเป็นเงินจำนวน 20,000 บาทและค่าปรับอื่นหากมีการลงโทษเพิ่มเติมครับจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและไทยลีก3ครับนักฟุตบอลครับต้องไปบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ครับเป็นเวลา100 ชั่วโมง4ครับหากมีการกระทำผิดซ้ำอีกในกรณีนี้ครับสโมสรจะต้องทำการยกเลิกสัญญาโดยไม่จ่ายค่าชดเชยแต่อย่างใดเลยครับและทั้งนี้ครับในขณะที่บทลงโทษจากทางคณะวินัยมารยาทนั้นครับจะมีรายงานออกมาให้ทราบอีกครั้งในเร็ววันนี้เลยครับประเด็นปิดท้ายครับเราขอไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของทางด้านดาวรุ่งของทางด้านเมืองทองกันหน่อยครับอย่างทางด้านเจ้าโบ๊ทธีรภัทร์ นันทโกวัฒน์ครับกองกลางดาวรุ่งของเมืองทองได้ออกมาเปิดใจเลยครับหลังมีโอกาสประเดิมนัดแรกให้กับทีมต้นสังกัดและถือเป็นการเดบิวต์เกมแรกบนลีกสูงสุดของไทยอีกด้วยเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านเจ้าโบ๊ทนั้นครับในวัย 18 ปีครับย้ายมาจากสโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ดเข้ามาร่วมทัพเมืองทองครับในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาลนี้ครับก่อนที่จะได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมเป็นนัดแรกโดยช่วงท้ายเกมนั้นครับของครึ่งหลังเกมที่เมืองทองนั้นครับไล่ตอนทางด้านโปลิศเทฟซีครับไปถึง3-1 เมื่อที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาเลยครับ อย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมดังกล่าวนั้นครับทางฝั่งของทางด้านเจ้าโบ๊ทครับได้ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าแค่มีชื่อก็ดีใจครับหลังจากนั้นก็ขอให้มีโอกาสได้ลงสนามเป็นครั้งแรกกับทีมพอได้โอกาสครับก็ดีใจและถือเป็นการเล่นไทยลีกของทางด้านครั้งแรกของผมอีกด้วยพอได้รับโอกาสครับก็ต้องทำให้เต็มที่พยายามที่จะเล่นให้มากที่สุดรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยได้3แต้มครับจากเกมนี้ครับทุกคนก็แฮปปี้หากผมมีโอกาสลงเล่นอีก2เกมที่เหลือครับก็จะทำให้เต็มที่ฝากถึงแฟนบอลครับช่วยมาเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมอีกด้วยเลยครับ และช่วงท้ายคลิปนั้นครับย้ำกันอีกครั้งครับว่าต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนครับอย่างทางด้านเครื่องเล็มขนน้องชายไคทิเมอร์ที่สามารถเล็มขนได้ทุกส่วนครับกันน้ำ 100% ล้างทำความสะอาดได้ครับปลอดภัยแถมยังไม่บาดผิวมีรับประกัน1ปีครับส่วนโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้ครับก็เหลือเพียงแค่ 1,295 บาทเท่านั้นครับใครที่สนใจครับฝากไปกดลิงก์ใต้คลิปกันด้วยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ